กำลังมองนาฬิกาที่มันเดินหน้าของมันไปอยู่นะญาติโยม มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้ เราสามารถซื้อนาฬิกาได้แต่ไม่สามารถซื้อเวลาได้ กฎของเวลาคือเดินหน้าไปเสมอเนาะ กาลเวลาเนี่ยย่อมกลืนกินทุกสรรพสิ่งรวมถึงตัวของมันเองด้วยมันกินหมดแหละ ดังนั้นเนี่ยบางคนจึงเกิดความเสียใจขึ้นแล้วก็บอกกับตนเองว่าหากย้อนเวลาไปได้ คงไม่คิดเช่นนั้น หากย้อนเวลาไปได้คงไม่ทำเช่นนั้นคงจะทำให้มันดีกว่านี้รับผิดชอบให้มันดีกว่านี้หาทางป้องกันให้มันดีกว่านี้ แล้วจึงเกิดความสูญเสียไป ดังนั้นเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้เราจะโทษใครดีโทษเวลาหรือโทษเราดีญาติโยม ดังนั้นแล้วใครที่กำลังเสียใจคร่ำครวญอยู่ เริ่มต้นใหม่ ถ้าจะไปมัวมองเสียเวลาเสียเวลาย้อนเวลาย้อนเวลาไม่สามารถที่จะทำให้มันกลับขึ้นมาได้ เริ่มต้นใหม่ณตอนนี้รู้สึกตัวให้ไว แล้วเดินทางด้วยการที่ไม่เสียเวลาด้วยคำว่าคุณธรรม ถ้ามีคุณธรรมประกอบในชีวิตแล้วจะไม่มีคำว่าเสียเวลา คุณธรรมทั้งเรื่องของการกตัญญูต่อบุพการีผู้มีพระคุณ คุณธรรมในเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา คุณธรรมในเรื่องของความเมตตาในชีวิตความดีความงามในการประกอบอาชีพในการทำงานในการใช้ชีวิตที่อย่าให้มันมีคำว่าโลภโกรธหลงเยอะจนเกินไป ไม่อย่างนั้นเสียเวลาแน่นอน ลดมันอย่างไรดีทำสมาธิ ทำสมาธิให้มันนั้นสกัด ความมืดความดำความโลภความโกรธความหลงที่มันเยอะไป เจือจางมันหน่อยนึงอย่าให้มันเยอะไปมันจะได้ไม่เสียเวลาในชีวิตมันเกิดสติเตือนใจในชีวิตรู้ตัวไวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ประกอบซึ่งคุณธรรมในชีวิตความรับผิดชอบสูงความมีเหตุผลความมีเมตตาจะผุดเกิดขึ้นมาจากการทำสมาธิที่เราทำอยู่เนี่ยแหละ ไม่เสียเวลาทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร